สี่ครับ รักจะรวย ต้องเก่งภาษีและนิติบุคคล โดยปกติในความหมายคือถ้าเราเป็น poor dad เนาะหรือเป็นคนธรรมดาครับที่หาเช้ากินค่ำทั่วๆไปเนี่ย เราจะได้เงินที่เหลือหลังจากหักภาษีนะที่จ่ายไปแล้วมาใช้จ่าย ความหมายคืออะไร คือเราทำงานเป็นพนักงานบริษัทสมมุติเนาะ ก็เราเราเงินที่เราได้อะเราโดนหักทุกอย่างไปแล้วครับ หักประกันสังคมหักอยู่แล้วเนาะ หักภาษีนะที่จ่าย หักแว็กนะที่จ่ายทุกอย่างโดนหักนะที่จ่ายหมดแล้วที่เป็นแท็ก เราเราได้เงินเราได้เงินเดือนไม่เต็มจำนวนเนาะเพราะว่าเราโดนหักภาษีไปก่อน สิ่งที่เราได้คือเงินเดือนที่โดนหักภาษีไปแล้ว เราก็ได้มีเงินอยู่แค่นั้นน่ะ มองว่าปะ อีกกลับการหนึ่งถ้าเราเป็นบุคคลธรรมดาจะเป็นแบบนั้นเนาะถ้าเราเป็น rich dad หรืออาจารย์มองเป็นเจ้าของธุรกิจที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล โดยปกตินิติบุคคลนะครับ เงินเขาจะนำเงินรายได้เต็มจำนวนอ่ะไปใช้จ่าย และก็นำรายจ่ายตัวนั้นนะครับ มาทำมาหักลดหย่อนภาษี ลงได้เยอะกว่าคนที่เป็นแบบบุคคลธรรมดา ถ้าไม่ในเชิงของบริษัทหรือองค์กรที่เป็นนิติบุคคลเนาะ โดยส่วนใหญ่โดยปกติก็คือเงินที่เขาได้ครับ เขายังไม่โดนหักภาษีเนาะ เขาจะเอาเงินนั้นนะครับ ไปลบกับเงินที่เขาใช้จ่ายไปแล้ว แล้วผลลัพธ์สุดท้ายค่อยไปหักภาษี มองภาพออกไหมค่อยไปหักภาษี ดังนั้นเขาจะดีกว่าคนที่เป็นคนธรรมดาที่เป็น poor dad ที่ว่ายังไม่ทำอะไรเลย เงินก็โดนหักไปก่อนจะใช้แล้ว แต่ถ้าเป็นรูปแบบนิติบุคคลคือเขาสร้างบัญชีเหล่านี้เพื่อจะตรวจสอบอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นเงินที่เขาได้ครับเขาเอาไปใช้แล้ว แล้วค่อยไปหักภาษีอีกทีหนึ่งก็ลดหย่อนต่างๆเกิดขึ้น โดยปกติเราจะสังเกตว่าคนรวยอะครับ หรือคนที่มีเงินมากขึ้นเนาะ เขาจะไม่ค่อยครอบครองทรัพย์สินในชื่อของเขา โดยปกติ ถ้าเป็นคนจนหรือว่าคนชนชั้นกลางแบบเราปกติโอเค เราก็อยากได้บ้านหลายๆหลังเนาะ ชื่อเราคนเดียวเลยสบายๆ อะไรเงี้ย คือภาษีก็จะตามมาเนาะว่าเรามีทรัพย์สินมีอะไรเกิดมูลค่าแค่ไหน ทุกอย่างมันตรวจสอบได้ แต่พอคนที่เขามีวิทยายุทธในเชิงของ ความรู้ทางด้านการเงินและกฎหมายเชิงภาษีอะไรเงี้ยครับ เขาก็จะไม่ค่อยเอาตัวเขาอะไปผูกมัดกับทรัพย์สินต่างๆ เนื่องจากเขามีเยอะมากๆเงี้ยสมมติเนาะ ดังนั้นก็ต้องไม่ใช่ชื่อตนเองอะต้องเป็นชื่อผ่านนอมินีหรือชื่ออะไรก็แล้วแต่ เพื่อในกรณีว่าถ้าถ้าถ้าธุรกิจมีปัญหาหรือเขามีปัญหาหรือโดนฟ้องร้องเนี่ย ทรัพย์สินเหล่านั้นมันจะไม่โดนยึด มองภาพออกปะ แต่เขาเป็นคนหาเนาะแต่เขาแค่บอกไม่ได้ใช้ชื่อเขา ไม่งั้นถ้าเขาทำอะไรบางอย่างผิดพลาดไปสิ่งเหล่านั้นก็โดนยึดหมดเลยอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นสิ่งสำคัญ อาจารย์ก็เลยดึงข้อมูลจากเว็บนี้มานะ ก็เป็นรูปนี้เนาะว่าภาษีเงินได้บุคคลเปรียบเทียบกับนิติบุคคลนะครับ ข้อมูลเหมือนกันครับ การคำนวณภาษีต่างกันอย่างไร ถ้าเราดูช่องที่เป็นบุคคลธรรมดากับนิติบุคคลที่เป็นเชิงองค์กรบริษัทเนาะถ้านิติบุคถ้าเป็นบุคคลธรรมดาครับ วิธีเงินได้สุทธิก็คือรายการต่างๆที่เขามีเนาะจำนวนเงินรายได้ นะครับค่าใช้จ่าย ค่าลดหย่อน เงินได้สุทธิภาษีที่คำนวณได้ วิธีเงินได้พึงประสบพึงประเมินสุดท้ายเขาต้องจ่ายภาษีอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าบาทโดยแบบปกติก่อนเนาะ กับอีกฝั่งหนึ่งครับที่เป็นฝั่งของนิติบุคคลเนี่ยครับ ก็จะมีรายได้ค่าใช้จ่ายกำไรทางบัญชีค่าใช้จ่ายไม่มีหลักฐานค่าใช้จ่ายไม่เกี่ยวข้องกำไรทางภาษีภาษีที่คำนวณได้อื่นๆอะไรก็แล้วแต่ครับเขาพยายามเปรียบเทียบว่าถ้าเฟสแบบปกติอะ ถ้าเราใช้ในเชิงของนิติบุคคลรายได้ต้องถึงก่อนเนาะ ถ้ารายได้ถึงแบบนี้เขาเป็นสิบล้านอย่างเงี้ยสิบล้านต่อปีมันคือเกินงบอยู่แล้วเนาะคือถ้ารายได้ถึงอะไรเงี้ยก็โอเคเชิงของนิติบุคคลอาจจะคุ้มกว่าก็คือจ่ายภาษีที่ถูกกว่าคนที่เป็นบุคคลธรรมดา แต่ว่าก็ไม่เป็นจริงเสมอไปเนาะเพราะว่าสิ่งสำคัญมันจะอยู่ที่ของของเล่นคือเทคนิคที่จะทำให้ลดหย่อนภาษีต่างๆเกิดขึ้นในเขาเลยบอกว่าสามข้อเท็จจริงที่บอกว่าดูแค่ตารางแบบนี้ไม่ได้เนาะแต่เฟสแรกๆถ้าเราไม่ได้มี option เสริมเลยเงี้ยนิติบุคคลก็มีโอกาสชนะกว่า ถ้าในจำนวนเงินที่ถึงระดับนิติบุคคลเนาะ นะครับถ้าอันนั้นหมายความว่าเราต้องมีรายได้ขึ้นนะอาจารย์ยกตัวอย่างแบบง่ายๆถ้าเราขายของใน Shopee อะครับ เราต้องจ่ายภาษีอยู่แล้วเนาะ ถ้าจ่ายภาษีแบบบุคคลธรรมดาปีหนึ่งเราเราไม่เยอะอะปีหนึ่งเราได้เงินไม่เยอะอะ ก็ต้องเป็นบุคคลธรรมดาอยู่แล้วถ้าเป็นนิติบุคคลมันอาจจะไม่คุ้มเนาะมันต้องจดทะเบียนบริษัทต้องมีค่าค่าบัญชีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แต่ถ้าบังเอิญว่ารายได้มันเกินนะครับ มันเกินและสามารถใช้ในนามนิติบุคคลได้ ถ้าเราเล่นในระดับนิติบุคคลได้ภาษีที่เราจ่ายเราจะถูกกว่าการเป็นคนธรรมดา ดังนั้นคนรวยที่มีความรู้ทางด้านการเงินน่ะเขาก็จะมองมองไปในวิวนั้นเนาะเพราะว่ามีเทคนิคที่จะทำให้เราจ่ายภาษีได้ถูกลงอะไรเงี้ยครับ ก็มีหลายๆแบบอันนี้เขายกว่าโอเคลดหย่อนไหม บุคคลธรรมดาสามารถวางแผนการลดหย่อนภาษีได้ข้อเท็จจริงตกแต่งข้อมูลเพราะต้องการเสียภาษีน้อยๆ ช่องทางอื่นนิติบุคคลมีโอกาสเลือกวิธีวางแผนภาษีได้มากกว่า ดังนั้นเขาก็เลยสรุปสั้นๆประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือข้อมูลที่ถูกต้องและวิธีการคำนวณภาษีที่ถูกต้อง คือในในเรื่องของภาษีใช่ไหมก็อยู่ที่ประเทศนั้นๆเนาะเราก็ต้องดูว่ารายละเอียดของภาษีครับจะมีวิธีการต่างๆในหลายๆรูปแบบแต่โดยส่วนใหญ่ภาษีณปัจจุบัน ก็เอื้อให้คนทำธุรกิจมากกว่าครับเอื้อให้คนที่เอาเงินไปต่อเงิน ทำให้เขาจ่ายภาษีได้น้อยกว่าคนที่ไม่ได้มีความสามารถแบบนั้นเกิดขึ้น ดังนั้นก็เลยมองว่าถ้าเรามีความรู้เรื่องภาษีและนิติบุคคลเนาะที่เปลี่ยนเป็นอีกวิวนึงนะครับ จะเล่นแร่แปรธาตุในการเล่นของเรื่องการจ่ายภาษีได้เยอะขึ้น อันนี้จังก็เลยเปรียบเทียบตารางต่างๆที่ดึงขึ้นมาเนาะว่าบุคคลธรรมดากับนิติบุคคล แตกต่างกันยังไงนะครับ มีข้อมูลกันไปแบบไหนนี่เป็น solution ภายในเนาะซึ่งเราสามารถดูจากรูปนี้นะครับ แล้วก็อ่านเพิ่มเติมได้เลยเนาะ กำไรที่แท้จริงและหลักการทางภาษีกำไรของธุรกิจก็เท่ากับสิ่งที่ต้องคิดก่อนภาษีก็คือรายได้ลบค่าใช้จ่ายเท่ากับกำไรขาดทุน สิ่งที่เป็นคำถามที่ต้องถามก่อนจะวางแผนภาษีคือธุรกิจของเรามีกำไรแล้วหรือยัง ภาษีที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างในธุรกิจของเรา ถ้าเราขายอบายมุขก็ต้องสรรพสามิตก็ต้องมาเนาะ อะไรเงี้ยมันจะมีหลาย ๆ หลาย ๆ แบบ เราควรวางแผนประหยัดภาษีไหม ภาษีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม เงื่อนไขคือต้องจดเมื่อรายได้มากกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านต่อปี และธุรกิจเราไม่ได้สิทธิ์ในการยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็มีภาษีขายลบภาษีซื้อชำระขอคืนอะไรก็ว่าไปเนาะ ก็จะมีรายได้ ได้มาจากอะไรบ้าง รายจ่าย ค่าใช้จ่ายจากอะไรบ้าง ก็จะมีสูตรในการคำนวณ ถ้าเป็นภาษีเงินได้บุคคลก็คือค่าใช้จ่ายที่ใช้คำนวณ อาจไม่ใช่ค่าใช้จ่ายจริง เมื่อคิดภาษีได้แล้วก็ลองเช็คว่าเราได้กำไรหรือเปล่าอะไรครับ ก็จะมีวิธีการเล่นแร่แปรธาตุต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ อาจารย์ก็เลยมองว่าถ้าเราจะทำธุรกิจอะครับ ลองไปศึกษา detail ของการทำเรื่องภาษีให้มากขึ้น แล้วเราจะพบว่าการเป็นนิติบุคคลในเชิงองค์กรน่ะ ในเชิงเจ้าของธุรกิจที่เป็นองค์กรนี่ไม่ได้คนธรรมดา จะมีเทคเรียกนะ มีอาวุธลับอะครับ ที่ที่เอื้อ ให้ให้เล่นท่าภาษีได้เยอะกว่า แล้วก็ทำให้ จ่ายภาษีได้น้อยกว่าครับ มันมีลูกเล่นในหลาย ๆ รูปแบบ เขาเลยบอกโอเค ดังนั้นรักจะรวยแล้วครับ ต้องเก่งภาษีและนิติบุคคลด้วยนะครับ